น่าจะเป็นอ้วกวาฬทะเลใช่ไหม ที่ทะเลถาบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับ นี่ น้ำหนักก็สักประมาณ สี่คิดว่าว่าได้นะ นี่ครับ ใครรู้นะครับหรือว่า อยากจะมาแล่กล้องจริงนะครับตรงนี้มาช่วยมาแล่ที่ครับอยู่ถาบอน นะครับจังหวัดสงขลานะครับวันนี้วันที่แปดนะครับมกรา นะครับทะเล ฝั่งอ่าวไทย นี่นะครับนี่มันตาเนื้อนี่มันแล่นี่ครับไอเห็นแบบชัดๆมันจะมันๆใช่ไหมครับ นี่ นี่มีกิน มีกินข้าวข้าว กินข้าวข้าวนะกินไข่ไข่ น้ำมันอะไรสักอย่างมันออก ข้าวข้าว ใครพ่อจะรู้ไหมครับว่าก้อนนี้คือก้อนอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้แหลกๆนี่คืออะไรนี่
มันก็เหมือนเหมือนกันนะ
นี่มันจึงมันแตกเหรอ อาจจะเป็น
มามามาใน
อ้วกปลาว่านนะ ก็เรียกได้อ้วกปลาว่านนะอัมพันทะเล นี่ครับ
คือเต็มเต็มมันนั่นนะ
อัมพันทะเล
แต่ตอนนั้นก็เรียกว่า
นี่คือมามันมันชัดมันชัดเล่มาครับเรียกว่าชัดเล่มาครับตรงนี้ ใครพ่อจะรู้นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับมาแล่ที่ว่ามันคืออะไร นี่นะครับเป็นก้อนเนี่ยลักษณะประมาณฝ่ามือ นี่นะครับ เห็นจัดๆนี่คือสะพานยังไม่ได้ไปล้างน้ำมาเลยนะครับนี่คือ ภาพเดิมๆนิ้วมันมันติดมือนะครับนี่มันแบบติดมือมา นี่ครับ ติดมือเลยนะครับมีกินกินค่อนข้างแรงออกมันน้ำมันเลย
น้ำมันน้ำมันปลา
นี่ น้ำมันปลากินข้าว อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ นะครับสำหรับผู้รู้นะครับซึ่งก็บอกว่าถ้าไปเผาไฟนี่นี่มันเว้นจัดๆเลยนี่ นี่แน่ นี่นี่ นะครับถ้าใครพอรู้นะครับช่วยติดต่อมาที่นะครับ โอเคครับ